สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาดูเนาะการปลูกกล้วยของเรานะคะ วันนั้นเราดูมะละกอไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ดูมะนาวไป <laughs> ก็ดูมะนาวไปแล้วเนาะ อันนี้มาดูการปลูกกล้วยของเราบ้าง เห็นไหมคะ กล้วยลูกสุกน่ะ แล้วก็นี้ทั้งเครือเลยนะ ลูกค้าแวะมากิน มีคนอุดหนุนถึงที่เลยค่ะ ไม่ต้องออกนอกสวนเลยนะ และวันนี้เขาเข้ามารดน้ำ ในป่านี้พอดี ป่ามะนาวพอดี แล้วเดี๋ยวมะละกออันเนี้ย เดี๋ยว เจ้ากระรอกก็มากินอีกนะคะ จะมาเติมอาหารให้นก เสียงน้ำ รดน้ำ เปิดกันโชกเลยเห็นไหมคะ รดขนาดนี้เลยนะ ไม่มีดินแตกระแหงเลยนะ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ อากาศ วันนี้ร้อนมาก ถึงขนาดน้ำเป็นควันเลยนะ นี่เป็นวันที่3ของปีนี้เลยนะคะ ที่แบบพอรดแล้วไอควัน ร้อนขึ้นจากแผ่นดินเลยอะ่ะ เดี๋ยวจะไปเติม อาหารให้นกค่ะ ก็เลย แวะมาดูว่า มันกินกล้วย หมดเครือไปแล้ว แล้วก็ที่กระมังเมื่อเช้า เราก็ดูไปแล้วว่า ในกระมังมันหมด แต่ทีนี้ต้องเร่งรดน้ำอะค่ะ เร่งรดน้ำต้นไม้นี่เราจะให้มันโชกขนาดนี้เลยนะ ข้างนอกก็โชกนะ กองเห็ดฟาง โชกหมด ทำความเย็นให้มันได้อะค่ะ เปิด น้ำอย่าง ทั่วสวน เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องเสร็จมันอีกนั่นแหละ นี่ก็เปิดน้ำเห็นไหมคะ นู่น เป็นรอยโบ๋ๆแล้วนะ สุก 2-3 อันแต่มันมืดเนาะ คงไม่เห็นว่าเป็นรอยโบแล้ว เมื่อกี้ก็ลองมากิน เห็นไหมคะ นี่มันหมดแล้ว วันนั้นที่เราใส่ไว้เนาะ นี่นกมากิน มันหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเติม เลย เห็นไหมคะ เห็นขอบที่เราเติมไว้ไหม ที่มันเป็นน้ำมันเนี่ย เห็นขอบไหม เติมทีก็เติม วันละกระเป๋งเลยนะ เติมแล้ว ครึ่งกะมัง ครึ่งกะมังซักผ้านี่เลย อันนี้ข้าวหมา เดี๋ยวถ้ามันเหลือนกก็มากินด้วยโน่นมะละกอสุกค่ะ เขาก็กินตะขบเมื่อเช้าเห็นมันกินลูกเชอรี่ด้วยนะ มันมาจิกจิกกินลูกเชอรี่ด้วยนะ เดี๋ยวรีบไปรดน้ำก่อนค่ะ วันนี้ก็รดทั้งวันเลยอะรดไม่เสร็จสักทีเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ